กรองเกียร์ นะครับของ นิสสัน NV รุ่นนี้ NV ก็คือใช้เครื่อง b14 หัวฉีดนะครับเกียร์ออโต้ อาการก็คือ กระตุก จากเกียร์1ไปเกียร์2มันจะกระตุกเวลามันเปลี่ยนมันไม่ smooth ก็เลยถอดกรองมาล้างนะครับ ตอนนี้ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะประกอบกับ เข้ากับ สมองกลตัวนี้ หลายคนอาจมีคำถามว่าทำไมล้างกรองตัวนี้ ถึงต้องถอดสมองกล เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับถ้าถอด ไอ้สมองกลมันออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งสมมติผมประกบไปอย่างนี้ ประกบไปอย่างนี้นะครับ ตัวเนี้ย พอใส่ไปปั๊บเนี่ยมันจะจมเลยมันขันไม่ได้ สาเหตุเพราะว่า ด้านนี้ครับ ด้านนี้มันจะมีตัวเมียยึดอยู่อย่างนี้ ครับยึดอยู่อย่างนี้ เมื่อวาน พอถอดฝั่งของกรองเสร็จเนี่ย <coughs> ปรากฏว่าตัวเมียมันหลุดแล้วมาตั้งอยู่อย่างเงี้ย พอเราใส่ ไอ้น็อตตัวผู้ขึ้นมามันก็ไม่มีที่ยึด ก็เลยต้อง ถอดสมองกลออกมาทั้งชุดเลยนะครับ ถึงทีนี้เดี๋ยว จะให้ดูฝั่งนู้นว่าการถอดสมองกลเนี่ย มันถอดน็อตตัวไหนกี่ตัวคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ถอดทั้งหมด ถ้าถอดทั้งหมดนี้ ชิ้นส่วนในสมองกลนี้กระจายเลยนะครับ เนี่ย มันจะมีน็อต บางตัวที่เหลืออยู่ที่เราไม่ต้องถอดนะครับ ซึ่ง พอเราใส่กรองเข้าไปเดี๋ยวเนี่ย น็อตของกรองเนี่ยแค่3ตัวนี้ที่ไม่ต้องใส่ก่อน ตัวนี้คือมันจะ ยึดสมองกลไว้กับเสื้อเกียร์ตัวเกียร์เลยนะครับ วิธีการก็คือล้างน้ำมันเบนซินอย่างนี้ครับ เนี่ยมันจะมีเศษ เหล็ก ติดอยู่เยอะแยะนะครับ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพอประกอบไปแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็จะได้ล้างเศษเหล็กออก เดี๋ยวก็จะเป่าลมอีกอันหนึ่งก็คือนี้ครับ อ่างเกียร์ด้านล่างตรงนี้จะมี แม่เหล็กดูด สิ่งสกปรกอยู่เอาไว้ ซึ่งมันสกปรกมากๆนะครับ ติดอยู่ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องล้างออก ถ้าไม่มีแม่เหล็กนี้ ของพวกนี้ก็จะไปเข้าไปในระบบของเกียร์เราหมดนะครับนี่คือเศษเหล็กจากการทำงานของเกียร์นะครับ ติดอยู่ ล้างเสร็จก็เป่าลมนะครับ น็อตที่ใส่ แผ่นกรองนะครับก็ ใส่ไว้ แค่นี้เหลือสองตัวนี้เพราะสองตัวนี้คือมันจะยึด สมองเกียร์กับ ชุดเกียร์ที่อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ยังไม่ใส่เนี่ยคือตัวปัญหาครับตัวนี้ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูนะครับพอเราใส่ไปปั๊บ เราต้องมาใส่น็อตตัวเมียฝั่งนี้ ใส่แหวนรอง แล้วก็ใส่ตัวเมีย อย่างนี้ครับมันจะยึดกันอยู่อย่างนี้ <coughs> อันเวลาเราถอดมาเนี่ย จะถอดกรองถ้าน็อตตัวนี้ ไปอยู่ข้างๆใส่ไม่ได้ต้องรื้อ ออกทั้งชิ้นแบบนี้นะครับ เพื่อจะใส่ใหม่ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปติดตั้งที่ตัว เสื้อเกียร์ข้างบนนะครับ <coughs> ส่วนอันนี้ก็คือ ท่อน้ำมันนะครับ ซึ่งมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็ <coughs> ประกบเข้าไปอย่างนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีน็อตยึด อีกสองตัวเดี๋ยวค่อยใส่อีกทีนึงตอน อยู่ข้างบนแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไปติดตั้งที่ ตัวเกียร์ข้างบนเลย ตอนนี้ประกอบ สมองเกียร์เข้าไป กับเกียร์แล้วนะครับกำลังขัน ไล่ขันน็อตอยู่ <coughs> เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ ใส่ ไอโซลินอยด์2ตัวนี้ เข้าบริเวณนี้กับอันนี้ นะครับ แล้วก็จะปิดฝา ปิดอ่างข้างล่าง นี้ปิดอ่างล่างกลับแล้วนะครับ ใส่น็อตให้ครบ ขันด้วยแรงเท่าๆกัน ทุกตัว ก็เป็นการเสร็จ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ <coughs> เติมน้ำมันเกียร์ ตามระดับ ทดสอบนะครับ หลังจากเติมน้ำมันเกียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเอามาวิ่งลองวิ่งดู มันประมาณความเร็ว 10 ถึง ประมาณ 15 ครับจะกระตุก เอาดูใหม่นะครับ ลองใหม่ ในความเร็วลงมาที่0แล้วก็ไปเดินหน้าปึ๊บฟื้อ นี่ครับ ก็คือ อาการดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าไม่ 100% แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะ นะครับ ถ้าก่อนหน้านี้ก่อนถอดมาล้างเนี่ยมันจะกระตุกแบบรุนแรงแบบรู้สึก มากๆนะครับรู้สึกเลยทันที คือ ความรู้สึกเหมือนกลัวเฟืองแตกอะพูดง่ายๆนะครับ กลัวชิ้นส่วนของเกียร์ของล้อเนี่ยลูกปืนอะไรต่างๆมันจะแตก เพราะว่ามันจะกระตุกแรงมากตอนนี้ก็ ถือว่ารับได้ครับกับ การถอด กรองเกียร์มาล้างแล้วอาการมันดีขึ้นขนาดนี้น้ำมันเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่มันดีขึ้นได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ